เรียนคุณครูที่เคารพค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องคณะทันตแพทยศาสตร์ในอีก 10 ปีข้างหน้าค่ะ สมาชิกมีดังนี้ คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ ความหมายของคำว่าทันตแพทยศาสตร์ ทันตะแปลว่าฟัน แพทย์แปลว่าหมอรักษาโรค ส่วนคำว่าศาสตร์แปลว่าระบบวิชาความรู้มักใช้ประกอบหลังคำอื่นๆ แสดงว่าคำว่าทันตแพทยศาสตร์แปลว่าระบบวิชาหมอรักษาโรคเกี่ยวกับฟันค่ะ
ทันตแพทย์ เป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่กระทำต่อมนุษย์เกี่ยวกับการตรวจ การวินิจฉัย การบำบัด หรือการป้องกันโรคฟัน โรคอวัยวะที่เกี่ยวกับฟัน โรคอวัยวะในช่องปาก โรคขากรรไกร และกระดูกใบหน้าที่เกี่ยวเนื่องกับขากรรไกร ทั้งการกระทำทางศัลยกรรม และการกระทำใด ๆ ในการบำบัด บูรณะ และฟื้นฟูสภาพอวัยวะในช่องปาก กระดูกใบหน้าที่เกี่ยวเนื่องกับขากรรไกร และการกระทำในฟันในช่องปาก โอกาสก้าวหน้าในอาชีพ ทำงานในหน่วยงานรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ เอกชน หรือเปิดคลินิกอิสระของตนเอง ดังนั้น รายได้ของทันตแพทย์จึงขึ้นอยู่กับแหล่งงานที่ประกอบอาชีพค่ะ
คุณลักษณะของผู้ประกอบอาชีพ ผู้ที่จะเป็นทันตแพทย์ที่ดี ก่อนการตัดสินใจเลือก ควรต้องพิจารณาและสำรวจตนเองเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ครับ 1. ด้านการศึกษา ควรมีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี 2. ด้านความถนัด ควรมีความถนัดในการใช้เครื่องมือเกี่ยวกับการปั้นและการประดิษฐ์ และการตกแต่งฟัน จึงเป็นงาน ประเภทการ ฝีมือและ ขอโทษครับ <laughs> จึงเป็นงานประเภทงานฝีมือที่ละเอียดอ่อนประเภทหนึ่งครับ 3. ด้านสุขภาพและบุคลิกลักษณะ ควรมีลักษณะสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ มีบุคลิกภาพที่ดี รู้หลักจิตวิทยาของมนุษยสัมพันธ์ในการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นครับ
4. มีฐานะทางการเงินที่ดี เพราะจะต้องใช้เวลาเรียนหลายปี และมีค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษามาก 5. ต้องมีคุณสมบัติที่เข้ารับราชการได้หลังจบการศึกษาแล้ว 6. ก่อนเข้าศึกษาสามารถทำสัญญาเข้ารับราชการ หรือทำงานเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปีติดต่อกัน กับแต่ละมหาวิทยาลัยตามเงื่อนไขของรัฐบาล
รายได้ครับผม ทันตแพทย์จะมีรายได้อยู่หลายช่องทางรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 80,000 บาท หรือมากกว่าเมื่อเรียนต่อเฉพาะทางแบ่งได้ดังนี้ครับผม ฐานเงินเดือนประมาณ 18,000 บาทในโรงพยาบาลรัฐ ค่าใบประกอบวิชาชีพ 5,000 บาท ทุกคนที่มีใบประกอบวิชาชีพจะได้รับครับผม ค่าเบี้ยเลี้ยงในถิ่นทุรกันดารเริ่มที่ 10,000 ถึง 20,000 บาท หากประจำในพื้นที่ที่ทุรกันดารมากแค่ไหน ก็จะได้มากเท่านั้นครับผม ค่าไม่ทำเวชปฏิบัติ 10,000 บาท สำหรับหมอฟันที่ไม่ทำคลินิกเอกชนระหว่างที่ใช้ทุน แต่ถ้าหมอทำคลินิกก็จะไม่ได้รับส่วนนี้ ค่า OT เริ่มที่ 500 บาทต่อวัน แล้วแต่โรงพยาบาล โดยจะต้องอยู่เวรจนถึง 20 นาฬิกา อาจจะอาทิตย์ละครั้ง แล้วแต่โรงพยาบาลจะจัดเวรให้ครับผม ค่าตอบแทนหากทำคลินิกคิดเป็น 50% ของการรักษา หมายเหตุ ยอดรายได้ต่างๆ เป็นการประมาณการ อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระบบโครงสร้างของแต่ละองค์กรครับ
การแข่งขันและความต้องการทางการตลาด อาชีพทันตแพทย์เป็นอาชีพที่มีการแข่งขันสูงมาโดยตลอด เพราะมีความต้องการทางตลาดอย่างต่อเนื่อง จากรายได้ที่ดี เป็นอาชีพที่มั่นคง ได้ช่วยเหลือคนและทำงานเป็นเวลานาน ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แถมยังสามารถเปิดคลินิกได้ ซึ่งตามสถิติของราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทย สาขาที่มีบุคลากรมากที่สุด คือ สาขาทันตกรรมจัดฟัน รองลงมาคือสาขาศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิลโลเฟเชียล และทันตกรรมทั่วไป ส่วนสาขาที่มีบุคลากรน้อยที่สุดในตอนนี้คือ สาขานิติทันตวิทยาเพียง 24 คนของทั่วประเทศไทยค่ะ
อีก 10 ปีข้างหน้าคณะทันตแพทยศาสตร์จะเป็นอย่างไรนะคะ คณะทันตแพทยศาสตร์นะคะ เป็นคณะที่ผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถตกงานได้อย่างง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามีบุคลากรไม่มากสังเกตได้อย่างง่ายเลย คนเรามีฟันน้ำนมทั้งหมดคนละ 20 ซี่ มีฟันแท้คนละ 32 ซี่ ลงเป็น 52 ซี่ ส่วนประเทศไทยเนี่ยมีประชากรทั้งหมด 66 ล้านคน เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยภายในประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องมีหมอฟันเป็นจำนวนมาก ไหนจะปัญหาเรื่องฟันต่างๆ ที่มีในคนเราทุกคนค่ะทำให้อาชีพนี้ยากต่อการตกงานไม่ว่าจะอีกกี่ปีข้างหน้าค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ